สวัสดีครับพบกับผมแมนซาวเคียงเสียงบ้านๆ สดสนุก <laughs> สามหกศูนย์จมนะครับ ดู โกเบแมคโครโกเบ เอส เค ร้อยสี่สิบแรงจะเอาขึ้นไหม ตอนนี้ดำดินออกนะ แมคโครดึงนะครับ สดสนุกสดสนุก
โอ้ยฟิล์มยิ้มเลยครับ ดูเปล่า โอ้ยแย่เลย อ้าวนี่ใครวะเนี่ยเจ้าพ่อเหรอ เจ้าพ่อแมนเหรอ จะมานั่งเบิ่งรถสิบล้อกันครับ
จอม
อ่ารถสิบล้อ
จอมหน้าดำ
เมื่อกี้เมื่อกี้แมคโครมันก็คว่ำนะนะไล่ลงมาเลยนะ
ครับ
ก็ไล่ลงมาตามท้ายหมดล้อ
อ่ะครับ ตัวแรงครับ สามหกศูนย์จะขึ้นไม่ขึ้นนะแม่โกโกยดินก่อน ให้แม่โกโกยดินลงก่อนตอนนี้รถหนักนะ ขึ้นไม่ได้ จมครับ จมมิดล้อเลยนะ
เหรอ
มิดล้อเลย
มิดดำเลยเลย
มิดดำมิดดำเลย
ลงคลิปลงคลิปก่อน ลงคลิปก่อน <laughs> โชเฟอร์ยังอารมณ์ดีอยู่นะ
แมคโครแรงอยู่เนาะ
ดำลงดำลง เออ
เอาละโว้ยเอาละโว้ย คอยดูเพื่อนๆว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะขึ้นไม่ขึ้นตัวแรง หัวสั่นดักแดก
มาติดมาติดกระโปรงล่างนะ
รู้สึกว่าหัวสั่นดักแดก หัวสั่นดักแดกแล้ว มาสั่นดอกแดกแล้ว ขึ้นมาขึ้น สงสัยจะฝาท้ายงัด สงสัยจะฝาท้ายดิด ช็อตมันครับช็อตมัน บอกเลยว่าช็อตมัน โอ้ ใหญ่เกิน เอ้ย ใหญ่ยกดำนะเว้ย <laughs>
ไอ้ปีนจับจับ โยกท้าย
ช็อตมันครับ ติดตามรับชมครับ <laughs> หาดูได้ยากครับหาดูได้ยากสามหกศูนย์ติดลมนะ ดูว่าแมคโครจะช่วยได้ไม่ได้ แม่เจ้า